ตั้งแต่ทำเพจมาเพิ่งเคยถูกแบ่งค่าลิขสิทธิ์เพลงจริงๆจังๆก็วันนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่าวันนี้โดนอะไร
สร้างเงินในอากาศลงคลิปที่ติดเสียงเพลงลิขสิทธิ์ค่ะ ลงปุ๊บก็มีแจ้งเตือนมาปั๊บเลยค่ะ ไม่ได้แจ้งมาว่าผิดกฎนะคะ เพราะว่าเพจสร้างเงินในอากาศถูกเชิญให้สร้างรายได้จากเสียงเพลงที่มีลิขสิทธิ์ได้แล้วค่ะ แต่วันนี้แจ้งเตือนมาว่าให้เราแบ่งส่วนแบ่งรายได้ให้กับเจ้าของเสียงเพลงเขาด้วย กดเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขาแจ้งเรามาว่าอะไรบ้าง เขาจะแจ้งว่าวิดีโอนี้จะถูกแบ่งรายได้ให้เจ้าของลิขสิทธิ์ด้วย เราจะได้รับส่วนแบ่งรายได้เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะ ที่เหลือเป็นของเจ้าของลิขสิทธิ์เขา กดดำเนินการต่อเลยค่ะ เลือกยอมรับการแบ่งรายได้ แล้วกดดำเนินการต่อ เสร็จแล้วยอมรับค่ะ ทำยังไงได้ล่ะคะ ก็เอาเพลงของเขามาใช้ ก็ต้องยอมละค่ะ